สวัสดีจ้า มื้อนี้จินสิพามากินตำน่องไก่ <laughs> ตำน่องไก่ยั่วๆเลยจ้า เปื่อยๆเลย ก่อนกินจินจะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มาแซบมานัวนำกันคือเก่าแล้วนะจ๊ะ มาจ้า มากินนำกันเลยผักก็มีผักสลัด ผักเบบี้คอส ผักกาดขาวกวางตุ้ง มากินกันเลยจ้า ต้มน่องไก่ไปเปื่อยเลยจ้ะนี่ ตำใส่น้ำปลาร้านัวๆ เหมือนเฮาตำตีนไก่เลย จินมีแคบหมูนะมื้อนี้ แคบหมู นายเบนซ์ พี่น้องผู้ใดอยากกินแคบหมู เข้าไปซื้อในเพจ นายเบนซ์ขายทุกอย่างอ่ะพี่น้อง พิมพ์เข้าไปนายเบนซ์ขายทุกอย่าง เขาจะขายแคบหมู 250 กรัม 150 บาทจ้าเนี่ย ทักเข้าไปได้เลยจ้า นายเบนซ์ขายทุกอย่างเนาะจ้าเนาะ กรอบๆเลย กินเอาไว้ข้างล่าง กรอบอีหลี อร่อยมาก ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บๆ แคบหมู นายเบนซ์ขายทุกอย่าง อันนี้น่องไก่เปื่อยๆเลยจ้า เปื่อยๆเลย ตำตีนไก่ก็แซ่บเด้พี่น้อง เปื่อยแล้วก็มันๆ ตีนไก่มัน น่องไก่มันๆ ลองทำกินเบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บ มันจะออกมันๆ แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย ยุงนี่ก็ได้ ขนาดแบบตีงอยู่มันยังกัดเลยยุง นี่นะคะแคบหมู นายเบนซ์ขายทุกอย่าง <laughs> แคบหมูกับกรอบเลยพี่น้องแซ่บ เข้ากันเข้ากันกับน้ำปลาร้า <laughs> แคบหมูก็แซ่บ น่องไก่ก็แซ่บหมดแซ่บทุกอย่างเนาะ เปื่อยดี มันคือตีนไก่แหละพี่น้อง ผักมันจะเป็น ใบแมงๆเนาะจ้ะ ยอดผักอ่อนนี่เลย สลัด อุ๊ยแซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บเปื่อยๆต้มเปื่อยๆจักหน่อย ไปแล้วค่ะสำหรับคลิป กินตำน่องไก่ ก็จบลงไปแล้วจังเด็กฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะไปแล้วค่ะพอกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ